สวัสดีครับพี่น้อง FC ซันดาฟาร์ม ช่องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์พูดคุยกับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์การรักษานะครับ ครับก็ห่างหายกับพี่น้อง FC ไปหลายวันนะฮะเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ กำลังก่อสร้างขยายคอกควายนะฮะขยายคอกควาย เพื่อจะรองรับ ผมเปิดโครงการ ควายผสมติดยากนะครับควายผสมติดยาก เปิดโครงการไม่ท้องไม่ให้กลับบ้าน นะครับก็ สำหรับพี่น้อง FC ที่สนใจนะครับสนใจก็ตอนนี้คอกใกล้เสร็จแล้ว สนใจก็จะเอาควายเข้าร่วมโครงการก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ครับวันนี้ จะ มีเรื่องจะมาเล่าสู่พี่น้อง FC ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องมดลูกทะลักในกรณีวัวควายมดลูกทะลักนะฮะ ก็พี่น้อง FC หลายหลายท่านนะครับที่ ถามเข้ามาปรึกษามาว่ามดลูกทะลักควรจะเก็บเอาไว้ไหม หรือว่า จะต้องขายทิ้งขาดทุนนะครับ จากประสบการณ์แล้วนะครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมาการเลี้ยงวัวของผมเองวัวควายมดลูกทะลักถ้าไม่รุนแรงนะครับถ้าไม่รุนแรงถึงขนาด ออกมา เลือดออกมากหรือว่า <coughs> ไม่ออกมาใหญ่จนเกินไปอะไรเงี้ยฮะ ก็ ผมจะไม่ขายนะครับ เพราะว่ามดลูกทะลักก็หมายถึงว่ามีตำหนิถ้าขายไปก็ต้องขายเขาไปเชือดนะครับก็คือขายให้เขาไปตายเพราะฉะนั้น มันยังมีโอกาสมีลูกได้นะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะ สามารถมีลูกได้แล้วก็ดูแลให้ดี ก็แค่ ก่อนจะคลอดเขาก็อาจจะทะลักมาอีก ทุกๆตัวทุกๆท้องนะครับแต่บางตัวก็ไม่ทะลักนะครับบางท้องก็ไม่ทะลัก ของผมเนี่ยมีอยู่แม่หนึ่งก็ทะลักอยู่มาบ่อยๆแต่บางท้องเขาก็ไม่ทะลักนะครับไม่ออกมาเพราะฉะนั้น ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้ขายทิ้ง นะครับ ถ้าเราดูแลเขาได้ดูแลเขาเป็นนะครับก็เก็บเอาไว้เขาก็สามารถมีลูกได้ตลอดนะครับแค่มดลูกเขาผิดปกติคือมดลูกทะลักเนี่ยเกิดจากการที่ เราจะ ดูแลมดลูกสัตว์มาไม่ดีตั้งแต่ตอนคลอดนะครับหรือ ตอนที่เขาคลอดใหม่ๆเราไม่ได้ดูแลเราไม่ได้ทำการรักษาแผลสด นะครับเขาเกิดอาการคด อาการมดลูกคดมากๆนะครับเวลาคลอดลูกก็จะมีอาการทะลักออกมานะครับหรือประเภทว่าเราปล่อยให้วัวผอมมากแล้วตั้งท้องนะครับวัวผอมมากตั้งท้องคือไม่ได้ดูแลเอาใจใส่ ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่า มีปัญหานะครับมีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกทะลัก นะครับเราสามารถดูแลได้ด้วยการที่ให้หมอหรือถ้าเราทำเองเป็นเราก็เย็บนะครับทำความสะอาดมดลูกนะครับทำความสะอาดมดลูกให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้น้ำตาลทรายชโลมนะครับชโลมเพื่อให้เขาอ่อนตัว นะครับให้มดลูกอ่อนตัว แล้วเราก็ดันเข้าไปโดยการใช้ มือเราเนี่ยครับกำปั้นแล้วก็ดันเข้าไปครับก็จะเข้าง่ายๆครับไม่ยากออกมาใหญ่ขนาดไหนก็เข้าได้นะฮะแล้วก็เทคนิคการเย็บก็ มันจะมีเข็มเย็บโดยเฉพาะนะครับหรือถ้าหาเข็มเย็บโดยเฉพาะไม่ได้สั่งซื้อไม่ทันก็ใช้เข็มเย็บกระสอบฝนปลายให้แหลมทุบให้ตรงนะครับทุบปลายเข็มให้ตรงแล้วก็ฝนให้แหลมคมนะครับ แต่ก็สามารถจะเย็บได้โดยการใช้สายน้ำเกลือหรือ ใช้ ฟางเชือกฟาง เชือกที่มัดฟางอะครับ เชือกที่ ใช้มัดฟางก้อนนะครับตัวนี้ก็จะใช้ได้เหมือนกัน ครับก็ แต่เชือกมัดฟางเนี่ยจะมีความคมนิดนึง นะครับแล้วก็ต้องทำให้ดีนะครับต้องมัดให้ดี ถ้ามัดตึงมากไปก็จะทำให้หนังอวัยวะเพศตัดขาดได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะนิยมใช้สายน้ำเกลือกันเป็นส่วนใหญ่ นะครับแต่สายน้ำเกลือก็จะหายากอยู่สักหน่อยนะครับก็ใช้เชือกมัดฟางก็ได้นะครับมัดฟางก็ได้แต่เรามัดให้เป็นนะครับเย็บให้เป็น นะครับถ้าเกิดพี่น้องท่านใด มีข้อสงสัยหรืออยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้โทรมาคุยกันได้นะครับแต่ผมจะแนะนำวิธีการเย็บให้นะครับแต่ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าตัวผมเองไม่ใช่นายสัตวแพทย์ เลยไม่สามารถที่จะ บอก เรื่องยาเรื่องการรักษาออก ทาง YouTube ได้นะโดยละเอียดได้นะครับ เพราะว่ามันติดด้วยเรื่อง ผมไม่ใช่นายสัตวแพทย์ผมเป็นแค่เกษตรกรผู้เลี้ยง วัวควายนะฮะแต่ก็อยากจะเอาประสบการณ์ที่ตัวเองทำแล้วประสบความสำเร็จเอามาแชร์ให้กับพี่น้องที่เป็นมือใหม่กำลังหัดเลี้ยง หรือว่าเพิ่ง ตกงานมาซื้อวัวซื้อควายเลี้ยงนะครับก็ไม่อยากจะเห็นพี่น้องเกษตรกร มือใหม่ขาดทุนเพราะการไม่ได้เรียนรู้นะฮะก็ไม่อยากจะเห็นความขาดทุนอยากจะเห็นพี่น้องเกษตรกรมือใหม่เลี้ยงแล้วมีกำลังใจขายได้กำไรนะครับนะฮะสมัยก่อนผมเลี้ยงก็มีปัญหาก็ ขายทิ้งขาดทุนบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ เพราะว่าสมัยก่อนที่ผมเริ่มเลี้ยงไปเลี้ยงอยู่จังหวัดตาก ก็ การเรียนรู้ต่างๆก็ยังน้อยแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐก็ น้อยนะฮะอำเภอหนึ่งก็มีคนสองคนวัวควายก็เยอะไปหมดนะฮะเยอะแล้วก็ดูแลไม่ทั่วถึง พอดูแลไม่ทั่วถึงมันก็ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ก็ขาดทุนนะครับบางทีก็ต้องดูแลต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับต้องช่วยเหลือตัวเองมาตลอดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นผม พอมาถึงทุกวันนี้ มีอะไรที่แบ่งปัน มีอะไรที่ เคยผิดพลาดมานะครับเคยผิดพลาดเคยทำแล้วขาดทุนก็พยายามจะเอามาบอกพี่น้องว่า มันวิธีไหนที่จะทำแล้วมันจะอยู่รอดวิธีไหนที่ทำแล้ว จะทำให้มีกำไรนะครับก็อยากจะเอาประสบการณ์ของตัวเองมาเล่าสู่พี่น้องฟัง ก็ถ้ามันมีประโยชน์ก็เก็บเอาไปใช้นะครับถ้ามันมีประโยชน์ถ้าคิดว่า เราสามารถปฏิบัติตามได้อย่างที่ผมลงคลิปนะครับก็ เก็บไปทำดูครับไม่เสียหายนะครับเสียเวลาชมคลิปผมนิดหน่อยแล้วก็สามารถจะดูแลสุขภาพสัตว์ของท่านเองได้นะครับมันก็ไม่เป็นเรื่องเสียหายเพราะว่า เราเรียนรู้เอาไว้มันเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่า ไม่มีใครมาช่วยเราได้การเลี้ยงสัตว์เนี่ย ไม่มีใครช่วยเราได้ดีเท่าตัวเราเองนะครับ นะเรื่องการฉีดหยูกฉีดยาก็เหมือนกันถ้าเราศึกษาตระกูลยาไว้ศึกษาสมมติฐานโรคไว้นะครับ ศึกษาให้ดีๆนะครับดูแลสุขภาพเองได้เราก็จะได้เปรียบนะครับเราก็จะได้เปรียบ ซึ่ง ถ้าเราทำเองไม่ได้ เราก็จะเสียเปรียบนิดนึงนะครับเรื่องต้องจ้างเขามาทำทีนี้ก็เวลาก็ต้องรอนะครับต้องรอเวลาถ้าเกิดเขาไม่มาเราก็ ถ้าหมอไม่มา สัตว์ก็อาจจะตายนะครับแต่ถ้าเราทำเป็นการฉีดยาเวลา1ชั่วโมงหรือเวลา10นาทีมีค่านะครับมีค่ามากสำหรับชีวิตสัตว์ที่ป่วย นะฮะก็อยากจะให้พี่น้อง วันนี้ก็ อยู่ว่างๆก็ คิดถึงพี่น้อง FC ก็เลยเอาเรื่องมดลูกทะลักมาคุยกันนะครับมาเล่าสู่กันฟัง นะครับเกี่ยวกับ การเย็บการอะไรเนี่ยฮะก็ถ้าพี่น้องไม่เข้าใจก็ให้โทรมาคุย นะครับให้โทรมาคุยแล้วเดี๋ยวจะบอกวิธีการเย็บให้นะครับหรือเข็มเย็บมดลูกถ้าไม่มีก็สั่งซื้อได้นะครับที่ซันดายาสัตว์นะครับที่ ร้านเจ๊ปิ๋วนะฮะ0815364008นะครับบอกเจ๊ปิ๋วคนสวยว่า ต้องการเข็มเย็บ ในกรณีมดลูกทะลักนะครับ จริงๆพูดติดปากกันว่าเข็มเย็บมดลูกแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะเป็นเข็มเย็บอวัยวะเพศนะครับเข็มเย็บอวัยวะเพศ เพื่อจะไม่ให้มดลูกมันไหลออกมานะฮะครับ แต่บางตัวก็ไม่จำเป็นต้องเย็บนะครับบางตัวก็จำเป็นต้องเย็บแต่ส่วนใหญ่แล้วต้องเย็บครับถ้าออกมาแต่ถ้ามันออกมาน้อยๆเป็นก้อนน้อยๆเนี่ยไม่ต้องเย็บ แต่ถ้าออกมาเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยต้องเย็บครับไม่งั้นเดี๋ยวก็ออกมาอีก นะครับ ก็ยินดีนะครับยินดีรับใช้พี่น้อง FC มือใหม่หรือมือเก่าที่จะมีอะไรที่จะโทรมาคุยปรึกษากันก็ยินดีเบอร์โทรผมก็ 0931951842 นะครับโทรมาคุยกันได้ตลอดนะครับเรื่องสุขภาพสัตว์สัตว์มีปัญหา ประสบการณ์ผมรักษามายังไง เล่าสู่กันฟังได้นะครับ เล่าสู่กันฟังได้ แล้วก็ยินดีที่จะบอกทุกเรื่องนะครับตามประสบการณ์ ที่ทำมานะครับ ที่ผมทำมาผมทำแล้วมันรอดทำแล้วมันดีทำแล้วมันหายก็ยินดีบอกพี่น้องแต่ ไม่สามารถจะมาบอกชื่อยามาบอกอะไรตรงหน้า ทางช่อง YouTube เนี่ยนะครับก็เราก็เกรงใจ นะครับก็ซึ่งเราก็ไม่มีความรู้ความสามารถไม่ได้ร่ำเรียนมาถึงขนาดนั้นนะฮะ ก็เลยว่าเอาขอเป็นแชร์ประสบการณ์กันดีกว่านะครับ ครับวันนี้ก็ขอฝากพี่น้อง FC ไว้นะครับ ถ้าชอบมีประโยชน์ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อผมจะได้ทำช่องเป็นกำลังใจให้ทำช่อง คู่กับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ตลอดไปนะครับ ครับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ